สวัสดีครับ เช้าวันพุธที่ สิบสอง ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ พบกับผมเหมือนเดิม เอโขไทยนะครับ เวอร์ชั่นตามยถากรรมนะครับ ก็ตื่นมาเช้าๆ ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็จะมาสภาพนี้เลย เราไม่เน้นภาพลักษณ์นะครับ ก็ตั้งใจเอาดาบมารีวิวให้ชม สามเล่มนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าอาบน้ำแต่งตัวแล้วไม่ทันเวลานะครับ เดี๋ยว แปดโมงก็ต้องไปทำภารกิจอย่างอื่นต่อนะครับ แล้วก็สถานที่ก็อาจจะไม่ค่อยอำนวยนิดนึง อาจจะร้อนแดดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเป็นเวอร์ชั่นตามยถากรรมนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ยังติดตาม ก็เหมือนเดิมว่าจุดประสงค์จะเอาดาบมารีวิวให้นะครับ แล้วก็เก็บบันทึกดาบที่ผ่านมือมา เปิดมันดูย้อนหลังจะได้ดูได้ว่าดาบเล่มไหนนะครับ บางทีมีคนมาเหมาเอาดาบมาให้เหมาเนาะ แปดเก้าเล่มดาบเก็บได้ที่บ้านอะไรเงี้ย ผมว่าได้ดูอ้าวดาบเราทีนั้นก็เกินครึ่งละสี่ห้าเล่มเราก็ไม่ได้เอามาก็ให้คนอื่นไปนะครับ ก็แบ่งๆกันไป ส่วนใครไปทำยังไงก็ สมบัติผัดกันชมนะครับ ก็ผมมีเพจ Facebook ด้วยนะ ชื่อเพจเพื่อนรักดาบนะครับ ก็อยู่ที่หน้าปกเลย ก็มีหลายคนนะครับ ทักเข้ามาเอาดาบมาสอบถามเป็นดาบของประจำตระกูล ก็มีดาบดีๆหลายเล่มนะครับ ที่ไม่ได้เอาออกมาในวงการ มูลค่าประมาณเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ซื้อขายกันนะ ก็เขาแค่อยากรู้เป็นดาบเก่าไหม มันมีมูลค่าไหม เผื่อว่าวันหนึ่งวันใด อาจจะต้องใช้หรืออะไรเขาก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ก็ไม่อาจไม่ได้มาขายที่ผมนะ อาจจะถามแค่ราคาเบื้องต้นส่วนมากครับ แล้วก็ไปขายใครได้ราคาสูงเขาก็ต้องตามนั้นนะครับ แต่ส่วนมากผมก็ซื้อราคาจะจะสูงอันดับต้นๆละนะครับ คือไม่ได้เอาเปรียบนะครับ ก็วันนี้พูดมากเกินนะครับ เดี๋ยวมีดาบมารีวิวสามเล่มเลยนะครับ สามเล่มสามสไตล์ และเป็นดาบสภาพเดิมหมดนะครับ ก็จะเป็นงานที่งานบ้านๆ ก็จริงๆก็ไม่ใช่งานบ้านนะ ก็คือทุกคนก็เป็นชาวบ้านนะครับ อย่าไปถือหัวโขนเลย กูเป็นราชการสูงอะไรเงี้ยสักวัน มันก็ต้องถอดหัวโขน มันก็ต้องเป็นชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่ว่าข้าราชการชั้นสูงไม่ดีนะ ดี แต่ว่าบางทีเราไม่ได้มีอคตินะครับ คนที่บ้านก็เป็นราชการ แต่บางทีเราต้องคืออะไรอย่าลืมตัวตนของตัวเองนะว่าเราสุดท้ายมันก็แค่คนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ อย่าไปมีอีโก้อะไรสูงมากนะครับ อ่ะพูดจาเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยละเดี๋ยว ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ จะได้มีกำลังใจ ทำ ก็เดี๋ยวจะ ทำให้ชมเรื่อยๆก็อย่างที่คอนเซ็ปต์หนึ่งคนหนึ่งคนดูก็ทำให้ชมนะครับ ก็อันนี้ก็ อี พี ที่ร้อยกว่าละขยันทำจังผู้ติดตามยังนิดเดียว <laughs> โอเควันนี้เรามีดาบสามเล่มสามสไตล์นะครับอ่ามาเล่มแรกก่อนเลย เล่มแรกนี่ อันนี้เป็นได้จาก แถว แพร่นะครับเป็นดาบแพร่โดยอัตลักษณ์เลยนะครับก็จะเป็นดาบ ส่วนตัวนี้มองเป็น ลื้อเมืองแพร่นะครับก็คือฝักเนี่ยเป็นงานลื้อเลยก็เห็นนี่ การลงรักประมาณนี้จำไว้นะครับก็คือ เป็นงานทางลื้อเลยนะครับหรือเมืองยอง หวายก็ หวายเส้นใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็ได้มาจาก แถว ชุมชนไทยลื้อที่แพร่นะครับ ดาบที่กล้าพูดอย่างนี้ชัดเจนเพราะผมซื้อมาจาก อันนี้ไม่ได้ซื้อจาก พ่อค้าคือซื้อจากคนที่เขาหยิบของมา จากต้นทางนะครับก็พอจะ ลงประวัติได้นะครับ เล่มนี้ยาวรวมเท่าไหร่อ่า ยังได้ยาวไปสี่นาทีละ ยาวรวมฝักอยู่สามสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ด้ามสิบนิ้ว ให้ดูสภาพนะครับ นี่สภาพถือว่าสมบูรณ์นะหวายด้าม ครบทุกเส้นเลยเชือกก็ของเดิมนะครับ เชือกเดิมนี่หายากมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเก็บเป็นของเก่าเนาะถ้าซื้อใส่ใหม่ก็ประมาณเส้นละสี่ห้าร้อยมีขายทั่วไปนะครับหรือใครจะเป็นเส้นพรีเมียม ถักจาก ไหมขิดหรืออะไรก็จะเป็นหลักพันขึ้นไปนะครับก็มาตกแต่งได้ส่วนของเก่าเราก็เก็บไว้นะครับเนี่ย เนี่ยปลายก็เป็นประมาณนี้ ไม้เดิมเดิมเลยนะครับมี รอยปลวกกินบ้างแต่ถือว่ายังสมบูรณ์นะเพราะมันไม่แตกเนี่ยก็คือสมบูรณ์ มาดูใบดาบ นี่ ปลายบัวหัวเยี่ยนแต่หัวโหนกนิดนิดนึงนะเนี่ยคล้ายๆน่าจะโหลดนะ เป็นน่าจะโหลดแต่เนี่ยเห็นไหมลงไปนิดนึง อ่าเหล็กสวยมาก อ่าอันนี้เหล็กสวยมากเลยครับ ทรงสวยนะเนี่ยเขาจะโค้งขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็โหนกแล้วก็ นั่นลง สีเหล็กแบบนี้เหล็กเก่านะครับดูสีสนิมไว้จำไว้สีสนิมประมาณนี้จะไม่ออกแดงมากนะครับ ก็จะเป็นของเก่า ดาบแบบนี้อายุก็อยู่ช่วง ต้นรัตนะเลยนะครับ อายุค่อนข้างลึกก็น่าจะมี ไม่ใช่น่าจะมีร้อยห้าสิบปีนั่นแหละนะครับ ดาบปีลึกๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้ ไม่ได้มี เขาเรียกอะไรไม่ได้มี ตองที่สันมากนักอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่ไม่ได้ตอกตองที่สันเนาะก็คือจะเป็นดาบที่ใช้งานจริงๆเลย ก็จะเป็นดาบที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเดินทางป้องกันโจร ขโมยหรือว่าโดนเกณฑ์ไปเป็นทหารก็จะเป็นดาบรบได้แล้วแต่ว่าตอนนั้นคนนั้นเป็น เป็นสถานะอะไรเนาะอ่าเล่มแรกให้ชมเนาะเนี่ยใบสวยมาก อ่าลืมวัดใบว่าเท่าไหร่นะครับ ใบดาบ สิบเก้านิ้วครึ่งอ่าตอนแรกคิดว่าสิบเก้านิ้ว อ่าสิบเก้านิ้วครึ่งนะครับ สิบเก้านิ้วเกือบครึ่งสิบเก้านิ้วหน่อยๆนะครับอ่าก็ถือจะเรียกเป็นสิบเก้านิ้วสิบเก้านิ้วครึ่งได้หมดนะครับ อ่าแต่ส่วนมากจะเรียกลงตัวก็เป็นสิบเก้านิ้วครึ่งนั่นแหละครับ เหล็กสวยมากนะเล่มนี้ โอ้ยไปเจ็ดนาทีละ อี พี นี้อาจจะยาวหน่อย ก็เล่มแรกเป็นลื้อเมืองแพร่นะครับ ช่วงต้นรัตนะสภาพเดิมหมดยังไม่ได้ขัดใบนะครับวันนี้เอาของที่เป็นสภาพสภาพเดิมมาให้ดูหมดเลย ทุกทีจะขัดใบแล้วมาโชว์นะครับจะได้รู้จะได้ดูออกนะครับ เล่มที่สองนี่ อันนี้ก็สภาพเดิมเหมือนกันนะแต่จะหนึบๆติดมือหน่อย สภาพเดิมทำไมถึงกล้าการันตีว่าสภาพเดิม อันนี้ก็เขี้ยวเงินเดิมนะเดี๋ยวขูดออกเดี๋ยวผมจะขูดออกดูหวาย อันนี้หวายเดิมครบทุกเส้นเลยนะครับเป็นดาบเก็บของนักสะสมท่านหนึ่งนะครับเขาเก็บไว้ เขี้ยวเงินท้ายก็ยังอยู่นะครับ ฝักก็ของเดิมนะครับ หวายครบทุกเส้นเลย ทำไมผมบอกว่าเป็นสภาพเดิมหมด คือเล่มเนี้ย หวายครบทุกเส้นแล้วก็หวายเนี่ยลักษณะงานหวายเป็นงานลำปางหวายแค่ ครึ่งเม็ดข้าวสารสมัยนี้ทำไม่ค่อยได้แล้วนะครับเนี่ยหวายครึ่งเม็ดข้าวสารเนี่ย ครบทุกเส้น แต่ที่เห็นมันเงาเงาอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่าดาบมันอายุเยอะแล้วไม้มันหดนะครับแล้วก็หวายมันหลวมอย่างนี้ วิธีการที่เราบูรณะโดยที่ สภาพเดิมมากที่สุดก็คือลงรักอันนี้เขาลงรักไว้ยังไม่แห้งนะครับพอดีเขา เปลี่ยนใจตอนแรกเขาจะ เก็บสะสมทีนี้จะใช้เงินไปทำธุระอย่างอื่นก็เลยทักผมมาเนาะเขาก็เลยแบ่งมาให้อันนี้คือจะหยิบมากับมือไม่ได้ส่งนะอีกสองสามวันนะรักถึงจะแห้งเพราะเขาลงรักไว้ประมาณ สามสี่วันละนะครับเนี่ย ถ้าเป็นรักอมก๋อยที่ลงไว้นะครับ เชือกก็ยังเชือกเดิมนะ อ่าเล่มนี้มีดียังไงอ่าเดี๋ยวให้ดู เห็นแล้วนะเนี่ยอ่า เขี้ยวเงินสองจุดเป็นงานลำปางนะด้ามเล็กๆประมาณนี้หวายละเอียดละเอียด ยาวรวมสามสิบสามนิ้วนะครับ นี่ทำไมเขาถึงอยากเก็บ ดูใบดาบ อันนี้งามหงายนะครับอันนี้เมื่อกี้ลืมว่างามหงายไหมเดี๋ยวดูก่อน ลืมแต่มาดูแล้วอาจจะไม่งามหงายเพราะว่าด้ามมันไม่ได้ยาวมากนะครับ อ่าก็ยังตั้งคมได้นะครับแต่ว่าไม่ถึงกระเด้ง อันนี้เป็นดาบงามหงายนะครับ ดาบตอกลายล่องล่องเลือดลำปางยุคแรกๆเลยนะครับทำไมผมบอกยุคแรกอ่ะ ดูนะครับเนี่ยดู ดูร่องเลือดการดึงแล้วเอการสไลด์ร่องเลือดนะครับให้เห็นลาย พอเห็นลายดาบไหมอ่าครับอันนี้ไม่ขัดนะก็เลยให้ดูสภาพเดิมๆก่อน ผิวเหล็กก็ประมาณนี้อ่านี่ครับลายลายดาบ อ่ากล้องไม่รู้มันไม่ค่อยโฟกัสนะอ่าประมาณนี้เห็นชัดนะครับ สวยมากลายไม่ลบนะครับมีการฝังตองนี้ สามจุดลักษณะการฝังเป็นเหมือนกับ ทองเหลือง ทองแดงทองเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นลายประมาณนี้ เนี่ยลายอย่างนี้มันเป็นลาย ส่วนสันนิษฐานนะครับส่วนตัวเนี่ยมันเป็นลายเขาเรียกอะไรเดี๋ยวตรงไหนเห็นชัดๆ เนี่ย มันลายต้นแบบของดาบลำปางปี สองพันห้าร้อย นะเขาอาจจะเลียนแบบมาแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ดาบอย่างนี้ไม่ใช่ดาบ ปี สองพันห้าร้อย นะดูจากลักษณะทรงใบแล้วก็ สนิมดูจากการ ขูดร่องเลือดนะครับการตอกลาย เล่มนี้เนี่ย เท่าที่ สืบได้ ก็ขั้นต่ำประมาณรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดนะครับ อายุก็แปดสิบถึงร้อยปีต้นๆ ถามว่าทำไมผมถึงรู้นะครับ คือเวลาเราพูดแต่เราพูดได้แต่ว่า คนที่บอกเรามั่วเนี่ย ก็ไม่สามารถบอกได้นะถ้าคุณไม่ได้รู้ที่มาที่ไปนะครับ คือที่เราสามารถบอกดาบแต่ละเล่ม สันนิษฐานเป็นสกุลช่างไหนได้เพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนแล้วเขาก็ทำประวัติ เก็บข้อมูลกันมาแล้วว่าดาบแบบนี้เจอบริเวณไหนเยอะคือเมื่อก่อนมันไม่ได้เคลื่อนมากเหมือนกับการซื้อขายในปัจจุบันนะครับ และดาบเล่มนี้เนี่ย ทำไมถึงบอกว่า สามารถนึกถึง รอเจ็ดรอหกได้เพราะคนที่เขาทำประวัติเล่นดาบในลำปาง มันเป็นดาบที่ใช้กันมาก ในกลุ่มพ่อค้าวัวต่างแล้วก็ในกลุ่มของหมอผี สายลำปางนะครับ ซึ่งพวกนี้เขามีการสืบทอดวิชามาเนี่ยเขาสามารถสืบขึ้นไปได้ว่ามากี่รุ่นกี่รุ่น มันก็พอประเมินช่วงอายุคนได้นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือแนวทางการวิเคราะห์เพราะพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้มีหลักวิชาการที่ใครเขาเขียนไว้บันทึกไว้นะครับ ก็ต้องช่วยกัน เก็บข้อมูลเบื้องต้นมาแล้วก็สันนิษฐานได้นะครับ แต่สันนิษฐานอยู่บนความ น่าจะเป็นที่มี ข้อมูลและเหตุผลรองรับนะครับ ไม่ใช่จะมาบอกว่าเกิดไม่ทันสักคนแล้วก็ ผมไม่สนใจขายอย่างเดียวเอากำไรอย่างเดียวอันนั้นมันไม่ใช่นะครับ ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคนที่เขาค้นคว้าหาข้อมูลมาเนี่ยก็อย่าไป ดิสเครดิตเขาให้ข้อมูลเขาที่เสียนะครับมันจะไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลนะครับเพราะคุณทำแบบนี้ก็จ้องแค่แต่จะขายพูดง่ายๆนะครับไม่ให้ข้อมูล ส่วนข้อมูลเนี่ยที่ผมบอกทุกครั้งเนี่ยก็บอกไปแล้วว่าผมให้ข้อมูลนะ ข้อมูลอาจมีผิดมีถูก ไม่ใช่ข้อสิ้นสุดนะครับก็รับไปแล้วพิจารณาเอาเอง อ่าก็ประมาณนี้ เนี่ยถ้าดูภายนอกคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าดาบมันทรงเรียวเป็นหวายลำปางเนี่ยที่มันแบบ สวยมาก แล้วใบดาบอันเนี้ย ถือว่า เป็นนิยมเลยนะ <laughs> สนิมนิยมผมชอบใช้คำพูดนี้ผมก็ คิดคำพูดขึ้นมาเองครับ ที่มันเหมาะสมสนิมนิยม เสน่ห์ดาบเมืองอันนี้ผมก็คนพูดคนแรก เสน่ห์ดาบหวายอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ใช่คนแรกแต่ว่าใช้ เดี๋ยวจะไปหาว่าอ้างอิงใช้คำพูดนี้บ่อยแล้วกันเนาะ อ่าอันนี้ก็เนี่ยทรงใบมันมีเสน่ห์มากนะครับเนี่ย สวยมากแล้วก็ใบยาวนะเล่มนี้ โอ้ยไปสิบสี่นาทีละ เดี๋ยวจะโม้เกิน <laughs> ก็ ใบยาวประมาณยี่สิบ ยี่สิบนิ้ว ครึ่งนะครับอ่าแล้วก็ด้ามยาว สิบเอ็ดนิ้ว อ่าสวยงามมากนะครับยี่สิบนิ้วกว่าๆกับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ใช้คำว่ายี่สิบนิ้วปลายๆแล้วกันสมัยก่อนมันไม่ตรงตัวเป๊ะอันนี้ก็เป็นดาบดีนะดาบงามหงาย น่าเก็บสะสมนะครับเล่มนี้ อ่ะเท่านี้ประมาณนี้อ่านี่ตอกลายนะลายยังชัดอยู่เลยนะอันนี้เห็นชัดลายไม่มีลบเลยนะครับร่องเลือดลึก ก็อายุประมาณแปดสิบถึงร้อยปีต้นๆนะครับ เชือกก็เชือกเดิมนะอ่าเนี่ย ครับ เชือกเก่าแค่เชือกก็รู้แล้วอันนี้ก็เชือกเป็น เนี่ยแค่เชือกก็รู้อายุดาบแล้วอันนี้ก็เชือกเป็นร้อยปีนะครับเป็น เป็นสายคัมภีร์เนาะแล้วเขามาเย็บสอดไส้เนี่ยครับ อ่าเล่มสุดท้ายโอ้วันนี้ ถ้าทางจะยาวทุกทีทำแค่สิบนาทีอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ใครไม่เบื่อก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะครับเล่มสุดท้าย ใช้คำว่าเป็นของแรได้เลยนะครับ นี่ เล่มใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูความยาวเมื่อกี้ประมาณสามสิบนิ้วนะ สองเล่มที่แล้วเล่มนี้สี่สิบเอ็ดเซนนะครับ สี่สิบเอ็ดเซนก็ เมตร เอ้ยสี่สิบเอ็ดนิ้วเมตร เมตรห้าเซนนะครับ นี่ ดูเผินๆเหมือนดาบอาจจะดาบเอ้ยดาบใหม่หรือเปล่าวะแต่ดูใกล้ ดูใกล้ๆดูสีหวายไม่ใช่นะครับเนี่ยหวายอย่างนี้เป็นร้อยปีนะ เขาเก็บไว้ดีมากอาจจะเก็บในตู้เสื้อผ้า หรือว่า ใส่อะไรพันไว้นะครับเนี่ยด้าม ดูหวายละเอียดมาก มีตรงนี้หายไปเส้นหนึ่งนะครับสภาพก็ตีซะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ ดูด้ามอ่ะ ด้ามยาวสิบสี่นิ้วนะครับเนี่ยดาบ ใช้คำว่าอะไรไม่ใช่ดาบที่ ดาบที่นักสะสมแล้วกันเนาะอยากมีไว้ครอบครองก็คือดาบประมาณนี้ ด้ามยาวสิบสี่นิ้วนะครับแล้วก็อันเนี้ย ใบยาวใบใหญ่ ดูเชือกนะครับเนี่ย เชือกก็ยังเดิมๆนะอันนี้ก็เป็นสายรัดคัมภีร์นะเนี่ยครับ เฉพาะสายพวกนี้มันเป็น สายรัดคัมภีร์ที่เขาถวายวัดเหมือนกับรัดคัมภีร์หรือพระไตรปิฎกเนี่ยครับ แล้วก็เอามาเย็บเนาะทำไมถึงรู้ได้เนี่ยท้องมันจะมีมีรอยเย็บอยู่อันนี้วิธีดูนะ คือปกติก็จะเป็นสายแบบนี้แหละ ถ้าใครเล่นเคยเล่นสายคัมภีร์เก่านะแล้วเขาก็จะสอด เชือกเข้าไปหรือสอดพวกผ้าเศษผ้าเข้าไปแล้วก็เย็บท้องนะครับอันนี้ก็คืองานแบบนี้เป็นร้อยปีอยู่แล้วนะครับ ก็คือดาบมันเก่าแน่ แล้ว เด็ดยังไงอีกเล่มนี้ นี่ให้ดูใบ ให้ดูทรงใบก่อน ด้ามยาวสิบสี่นะต้องงี้หลุดกล้อง ใบดาบยาว ยี่สิบห้านิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยให้ดูตรงนี้ พอเห็นไหม ให้ดูยังไงเห็นนะถ่ายรูปถึงจะเห็น เป็นเหล็กตะไบนะเนี่ยจะมีรอย ตรงนี้อ่าครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ดีมันกล้องมันนั่น ซูมไม่ได้อ่าเนี่ยครับมันจะเห็น รอยตะไบอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นดาบตะไบนะเล่มนี้ครับก็คือเราสามารถมองได้อ่าก็จะเห็นเป็นหยักๆเหมือนตะไบเราครับที่เราใช้งานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตะไบมันเป็นยังไงตะไบก็มีหลายอย่างนะครับมี ตะไบ อันนี้เป็นใบตะไบใบตัดเดี่ยวนะครับจะใช้กับงานโลหะหนักๆมีใบ ตะไบใบตัดคู่นะครับก็จะเป็นเหมือนใยแมงมุม ตะไบต้องต้องใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดาบยาว ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ อาจจะใช้หลายตัวก็ได้ตะไบมามาตีเชื่อมกันได้นะผมถามช่างตีเหล็กละ ช่างตีดาบนะครับว่ามันสามารถเอามาตีเชื่อมกันได้แต่ว่าคนทำนี่ต้องฝีมือสูงมาก เพราะฉะนั้นเล่มนี้อย่างที่บอกว่า ใช้คำว่าของแรได้นะครับแต่ว่า ไม่อยากใช้คำว่าที่สุดเนาะเพราะว่ามันก็มีหลายๆเล่มสวยแต่ละเล่มมันก็เหมือนกันเป็นเล่มดาบตะไบที่สวยอีกเล่มหนึ่งแล้วก็ยาวมากใหญ่มากในวงการอีกเล่มหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้ยเหนื่อย <laughs> ดูสีผิวเหล็กอ่านี่ครับเนี่ยให้ดูเนาะเนี่ย อ่าดูงี้ก็ได้อ่าอันนี้เห็นเห็นหน่อยก็จะเห็นรอยตะไบอ่านี่นี่เห็นอยู่เห็นตรงนี้นะครับเนี่ย เป็นตะไบสีเหล็กตะไบมันก็จะประมาณนี้ออกดำๆนะครับ สนิมดู ถือว่าสวยมากนะเล่มนี้ ดาบ เขาเก็บรักษาดีมากนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมองเป็นดาบเมืองหนองนะ แล้วก็ดาบพวกเนี้ยมันเคลื่อนย้ายตามตามคนนะครับ ลืมไปเล่มที่สองเนี่ยเจอที่ลำปางเลยนะครับมีประวัติชัดเจนก็คือเจอในคนที่เขาสืบมาในสายลำปาง ส่วนเล่มนี้เนี่ย ก็เจอในลำปางแต่ว่าเจอที่ข้างล่างลำปางเขตติดต่อสุโขทัยละ เจอที่บ้าไอ้ที่บริเวณข้างวัด ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยนะบ้านมะแหว่งหรืออะไรนี่แหละ แถว เขตติดต่อเถิน กับวังชิ้นนะครับตรงนี้เป็นบริเวณวังชิ้นเนี่ย เป็นบริเวณท่าเรือเก่าเนาะก็เป็นแม่น้ำยมไหลผ่าน คือแม่น้ำยมเนี่ยเขาค้าขายมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยละ ก็จะเป็นพวก เครื่องกระเบื้องนะครับ อ่าเขาเรียกอะไรอะ โอ้ยเหนื่อยแล้วนึกไม่ออก <laughs> กระเบื้องดินเผาเนาะก็คือชาวจีนมาทำตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วแล้วก็ใช้ลำน้ำยมเนี่ย เป็นขนส่งไปขายที่จีนส่งจีนนะครับก็ออกทางเจ้าพระยาไปทางนู้นนะครับ มันก็เป็นเส้นทางการค้าเก่า ส่วนดาบเล่มนี้อัตลักษณ์มันเป็นดาบเมืองหนองนะครับ เพราะด้ามเนี่ยยาวตั้งสิบสี่แล้วก็หวายก็ละเอียดตรงนี้มันเป็นหวายเมืองหนองนะครับ ก็คง มากับตอนเขาอพยพเพราะแถวนั้นเป็นพื้นที่ที่ คนอพยพเข้ามาอยู่สูงมันเป็นลำน้ำนะครับ ก็อาจจะเป็นชาวไตที่ ย้ายมาทำมาหากินหรือย้ายมาค้าขายนะครับ ก็ดาบพวกนี้มันก็จะมาอันนี้คือออกจากบ้านชัดเจนเป็นดาบมรดกเขาเนาะ แล้วก็เขาก็แบ่งออกมา ถือว่าสวยงามมากนะครับเนี่ยตะไบ ยี่สิบห้านิ้วครึ่งถือเป็นดาบใหญ่มากนะครับ อ่า ก็เนี่ยเทียบกับ เทียบกับดาบสิบเก้านิ้ว <laughs> ดูความดูความห่างนะครับแต่เทียบกับดาบสิบเก้านิ้ว อันนี้ยี่สิบห้านิ้วครึ่งนะครับ ก็สวยงามกันคนละอย่างไปนะครับใครที่ไม่ค่อยได้ยินเสียงก็เร่งเสียงนิดนึงนะครับช่วงนี้ลูกสาวเอา ถ่ายจาก iPad เอา iPod ไป หายหาไม่เจอนะครับ เอดาบถ้าเป็นเมืองหนองนี่มันงามหงายอยู่แล้วนะครับงามหงายเด้งๆแบบนี้อยู่แล้ว เออนะครับ นี่ยังไม่ได้ขัดนะก็ถือว่า ดาบที่สวยอีกเล่มหนึ่งแล้วก็สมบูรณ์มากๆประมาณเก้าสิบ อย่างที่บอกเมื่อกี้เก้าสิบกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เก้าสิบแปดแล้วกันนะครับ อ่า ดาบใช้จริงนะครับอันนี้เขาอาจจะใช้ ยาวขนาดนี้อาจจะใช้รบใช้ ใช้เดินทางหรือใช้อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยเขามีรอยปะทะมาด้วยนะครับเป็นรอยฟันหนูอยู่ สามสี่จุดในการฟัน อย่างเหล็กตะไบเราก็เรียกในวงการเป็นดาบเหล็กกินเหล็กนะครับก็คือค่อนข้างจะเป็นดาบที่แข็งกว่าเหล็กทั่วไปนะครับ ก็นิยมนานๆแบบ ร้อยเล่มอาจจะเจอตะไบสักเล่มหนึ่งเพราะว่าตะไบเมื่อก่อนเนี่ย มันหายากต้องรอใช้งานจนแบบหมดคมแล้วถึงจะมาทำได้นะครับ ก็ ดาบตะไบเนี่ย อ่าไม่ใช่ดาบตะไบตะไบยังมีใช้มาเป็นพันปีแล้วนะครับเดี๋ยวจะหาว่าดาบตะไบเป็นงานแบบ อายุไม่ลึกอะไรเงี้ยคือการใช้ตะไบเนี่ยมีมา อาจจะเป็นพันปีแล้วไม่ใช่ร้อยปีหรอกเป็นพันปีแล้วนะครับที่ก็ใช้กันมากับงานโลหะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับให้กำลังใจกัน ก็มีดาบอะไรผ่านมือมามีเวลาก็จะ หยิบมาทำให้นะครับแต่อาจจะไม่ได้ครบทุกเล่มเพราะบางทีก็อาจไม่สะดวกนะครับ โอเควันนี้เหงื่อท่วมละสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยครับ